またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
จะได้ฝึกฝนตัวเองเพื่อแก้แค้นฮิโซกะแถมยังได้เงินใช้ด้วย มันก็ต้องไปประลองกลางหาว นายน่ะเคยผ่านประตูทดสอบมาแล้วใช่ไหมงั้นงานนี้สบายมากเลย
ผลักออกไปเต็มแรง ฮะ เราแรงเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
เอสผมชื่อซูชิครับ เอออาจารย์ผู้ช่วย
ฉันชื่อว่าวิงนะ
เอส
ตอน เน้นคืออะไร อะไรคือเน้น คุณกรณ์คุณคิรัวคะในที่สุดก็มาถึงชั้นที่ร้อยแล้วนะคะยินดีด้วยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องยากเย็นแล้วนะ
จุดมุ่งหมายของเราก็คือชั้นสูงสุดครับ และผู้ที่ได้ผ่านขึ้นมาถึงชั้นที่หนึ่งร้อยจะได้มีห้องส่วนตัวแล้วนะคะและจะได้มีเงินค่าไฟเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวด้วยค่ะ
รู้แล้วล่ะนะ
อ๋อได้ห้องส่วนตัวด้วยเหรอ
ทีนี้ก็อดเล่นปาหมอนใส่กันแล้ว
แต่ว่าห้ามประมาทเป็นอันขาดนะคะคู่ต่อสู้ในชั้นนี้จะมีระดับฝีมือที่สูงกว่าเก่าอย่างที่บอกไปแล้วขึ้นมาถึงชั้นที่หนึ่งร้อยแล้วจะได้รับการปฏิบัติดีกว่าเดิมค่ะไม่ว่าใครก็อยากจะรักษาระดับนี้เอาไว้ทั้งนั้นแหละค่ะ มีหลายคนที่ใช้ทุกวิถีทางที่จะเอาชนะในการต่อสู้ให้ได้ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในชั้นนี้นานๆได้ยิ่งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเทียบกับพวกระดับชั้นห้าสิบไม่ได้หรอกนะคะ คิดว่าจริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
มันก็ต้องอย่างนี้สิอุตส่าห์มาฝึกฝีมือถึงนี่นี่ ฉันยังหวั่นๆนะนึกว่าจะไม่ได้เจอแบบที่ยากๆซะแล้ว ไอเด็กพวกนี้มันแน่มาจากไหนกันนะการประลองกลางหาวเป็นแหล่งรวมของสุดยอดฝีมือจากทั่วโลกเลยแต่ที่ไหนได้พวกมันกลับมานั่งดูถูกซะนิดหน่อย
งานเนี้ยหมูอยู่แล้วตอนฉันมานี่เมื่อคราวก่อนน่ะก็ประมาณเนี้ยยังผ่านฉลุยเลย
คราวก่อนเหรอ
ตอนหกขวบนะ
หกขวบ
ไปกันเถอะ
อืม ขอให้โชคดีนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ อ๋อเนี่ยเหรอห้องส่วนตัว สูงจังเลย วิวก็สวยมากด้วย
เออ พี่สาวคนนั้นพูดถูกแล้วล่ะ การไต่จากชั้นที่เก้าสิบขึ้นมาชั้นที่ร้อยกับการรักษาระดับให้อยู่บนชั้นที่ร้อยให้ได้มันต่างกันลิบลับเลย เหมือนมีกำแพงกั้นเขต คนที่ผ่านมาถึงนี่ได้ก็ต้องพยายามสุดชีวิตที่จะรักษาความสะดวกสบายนี้เอาไว้อะนะ ถึงฉันจะบอกว่าผ่านได้หมูหมูแต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาด มาเจอพวกเขี้ยวๆบนชั้นเนี่ยสงสัยต้องเปลืองแรงเปลืองเวลามากหน่อยแล้วล่ะ
อืม
เลย อืม ไอ้หนูรู้สึกลำพองมากสินะที่ขึ้นมาถึงนี่ได้แต่ว่าถ้าคิดจะอยู่บนชั้นหนึ่งร้อยอย่างแกมันยังได้ไปสิบปีฉันได้อยู่ที่นี่และส่งคนนักสู้กลับลงไปเป็นร้อยๆคนแล้วแกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยย่า
ผู้ชนะกอน
ฮะ เราไม่น่าเป็นห่วงมากไปเลย
คนต่อไปคิรัวขึ้นบนเวทีได้
ได้เลย
พร้อมชก อ้าว
ใช้เวลาเพียงแค่ สาม วัน นักสู้กอและนักสู้คีรัวก็ไต่ขึ้นมาจนถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จนถึงวันนี้ชนะรวดมาแล้ว เจ็ด ครั้งค่ะ หรือว่าพวกเขาจะเดินหน้าไปเรื่อยๆโดยไม่ยอมเสียแต้มเลย พวกเขาจะขึ้นไปได้ถึงไหนกันนะคะ ต้องติดตามชมกันต่อ
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยก็คนก็มีฝีมือนี่นะแต่ว่าคิดไปแล้วมันก็น่าเจ็บใจตอนฉันมาที่นี่ครั้งแรกกว่าจะไต่ขึ้นมาถึงชั้นร้อยห้าสิบได้ต้องใช้เวลาตั้งสองเดือนกว่านะ ฟังอยู่หรือเปล่าก่อน
หนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนคิดว่ายอดเงินในสมุดบัญชีมันเยอะขนาดที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะตอนมาเราไม่มีเลยสักแดงเดียวนะเออ
ขอยืมใช้หน่อยเด้
เอาทำไมอะคิดว่าเองก็ได้เงินเท่าๆกับฉันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่ฉันใช้หมดแล้ว
ใช้หมดแล้วอะไรนะ เออ เราก็สงสัยตั้งแต่ที่เข้ามาตอนแรกแล้วไอ้นั่นมันคืออะไรอะ
ช็อกโกโลโบฉันเห็นเขามีขายก็เลยเหมามาหมดเลย
โอ้ยมันเรื่องจริงนั่นเนี่ยเอาเงินไปซื้อขนมจนหมดเลย มีแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนี่นะ เอาคืนมานะเอามา
แล้วฉันจะใช้คืน
ไม่ได้อะ เฮ้ย ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้นะคิรัว
ช็อกโกโลโบไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยนะ
เอ้ยเอ้ย
เป็นไง
โอ้ยยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วโอ้ย เฮ้ย
นายน่ะถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ไม่มีทางไต่ถึงสองร้อยหรอก
อืม
ฮิโซกะมันเก่งกว่าฉันอีกนะ
ฉันเองก็รู้ดี แล้วจะต้องฝึกฝนยังไงดีล่ะเนี่ย คิรัว แล้วซูชิเราเป็นไงบ้าง
หมอน่ะเหรอ ก็ยังอยู่ชั้นที่ห้าสิบเหมือนเดิมอ่ะ ฉันเคยบอกแล้วไงว่าตอนเนี้ยฝีมือเขาอะได้แค่ระดับนั้นอ่ะ
แต่ว่านายก็โค่นเขาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อืม ตอนที่แข่งคราวนั้น ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่เขามีความตั้งใจแรงกล้าและสู้ไม่ถอย จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย นี่แน่ แย่แล้ว พลั้งมือเกินไปหน่อยอะ
ลินดิต้นดาวคะแนนรวมสิบคะแนนนักสู้คิรัวชนะ ที เค โอ
ไอ้ความตั้งใจจริงที่แรงกล้ามันมีมากกว่าระดับฝีมือของเขาซะอีก
หรือว่ามันจะเกี่ยวกับเรนที่คุณวิงเขาพูดถึงหรือเปล่าอะฮะ
ใช่แล้ว
เรนเหรอ คงเป็นชื่อวิชาละมั้ง
ฉันก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเราไปแข่งในระดับสูงกว่านี้อาจจะเจอคนที่ใช้วิชาเดียวกัน ถ้าหากเรารู้เทคนิคของมันแล้วล่ะก็
ถ้างั้นเราก็ไปถามซูชิเขาโดยตรงมันจะไม่เร็วกว่าเหรอ
นั่นสินะ
เรนเป็นหนึ่งในสี่มหาวิถี สี่มหาวิถีเป็นพื้นฐานในศิลปะการต่อสู้ทุกประเภท ต้องรู้จักเทน จดจำเซตสึ
เออ
และต้องผ่านเรน เพื่อเข้าถึงฮัตสึและทั้งหมดนี้ก็เป็นการฝึกฝนเน้น
เน้นเหรอ
เน้นเหรอ
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
งั้นเหรอฮะ ถ้างั้นผมจะบอกอีกรอบนึงก็ได้นะฟังดีๆนะครับ เรนเป็นหนึ่งในสี่มหาวิถีสี่มหาวิถีก็คือ
ซูชิ นี่นายเก่งขนาดที่เอามาสอนถ่ายทอดให้คนอื่นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเนี่ย
อุ๊ยขอโทษครับอาจารย์ผู้ช่วย
ก่อนคุงคิโรคุง โบราณเขาว่าไว้การเรียนรู้อะไรแค่ครึ่งๆกลางๆยิ่งทำให้ไม่รู้อะไรเลยยิ่งกว่าสิ่งที่เราไม่รู้ซะอีกนะ
ไอ้ที่ว่ารู้ไม่จริงเป็นบ่อกเกิดแห่งภัยละสินะฮะแต่ว่าฉันอะอยากจะรู้เรื่องเรนให้ถ่องแท้ ถึงแม้ว่า นายจะไม่ยอมสอนให้ฉันก็จะค้นหาจนรู้ให้ได้ แต่ว่าฉันก็อยากจะรู้แบบแจ่มแจ้งดีกว่ารู้แบบงูงูปลาปลาถ้าหากนายยอมสอนให้ฉันจะได้ไม่จำเอาไว้ใช้ผิดๆยังไงล่ะดีมาก
ผมก็ขอร้องด้วยคนนะครับ คิรัวกับผมน่ะมาที่นี่เพื่อจะฝึกฝนตัวเองนะฮะ ออส
เออ เอางั้นก็ได้นะ งั้นก็ตามฉันมา เน้นนั้นก็คือไฟที่เผาผลาญจิตใจเปรียบได้กับพลังใจที่แข็งแกร่ง การที่จะฝึกฝนให้ได้เน้นนั้นมีสี่วิธีด้วยกันเรียกว่าสี่มหาวิถี และก็แบ่งออกเป็นเทน เซสึเรน และฮัตสึ สี่ตัวอักษรด้วยกัน เริ่มจากเทนคือการรวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวตามด้วยเซสึ ทำความคิดเป็นคำพูดด้วยวาจา เรนก็คือจิตใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแล้วฮัตสึก็คือการปล่อยออกมาด้วยการกระทำคิโรคุงโดนกดดันโดยเรนที่ไม่ยอมแพ้ของซูชิยังไงล่ะ การปฏิบัติย่อมดีกว่าทฤษฎีเรามาลองทำของจริงกันดูก็แล้วกันนะคิโรคุงเดี๋ยวเรายืนขึ้นสิ ทีนี้ฉันจะคิดว่าอยากฆ่าเธอ โอเคไหม
เอ๊ะ
เออได้สิ ยังไงไม่มีทางอยู่แล้ว
งั้นไปตามลำดับกันแล้วกันนะ เทน และต่อด้วยเซสึ อันนี้จะคิดในใจหรือจะพูดออกมาก็ได้นะ ฉันจะ ฆ่านาย
ฮะ
เมื่อกี้นี้ก็คือเรน เรนหรือเรียกอีกอย่างว่าความมุ่งมั่นที่รุนแรงจะมีผลต่อการกระทำรุนแรงแค่ไหนขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่น หากเอาชนะด้วยพลังใจได้ศัตรูก็จะล่าถอยไปเองอย่างที่เขาว่านั่นแหละ เรนนั้นหากมีใจโน้มเอียงมากไปจะทำให้เป็นคนหัวรั้นคิดว่าเรื่องผิดเป็นเรื่องถูกและจะสูญเสียความประนีประนอม หากจะควบคุมจิตใจไม่ได้เต็มที่ก็ควรจะอดใจรอไว้ก่อน ถ้าพวกเธอและซูชิยังอยู่ในวันที่ต้องฝึกจิตใจให้เติบโตมากกว่านี้ ถ้าหากต้องการศึกษาเรื่องเนนแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องฝึกเรื่องเทนให้ได้ซะก่อน หากรู้เรื่องเทนแตกฉานแล้วก็จะไม่ถูกข่มขู่ด้วยพลังจิตใจของศัตรู
ขอบคุณมากนะฮะ ฮส
ซูชิโอเคแล้ว
เอส
เอาซูชิมาเริ่มฝึกของวันนี้กันเถอะ
เอส
วันนี้เริ่มจากเทนก่อนนะ
คุณวิงเขาเก่งมากเลยนะ น่าอิจฉาซูชิจังเลยอ่ะที่มีอาจารย์เก่งๆแบบนั้น
แต่ว่าเรื่องที่พูดอะมันโกหกชัดๆเลย
โกหกเหรอ
ถึงจะพูดได้ฟังดูสมจริงก็เหอะแต่ฉันก็รู้ว่าพลังของวิงเป็นของจริงด้วยนะ แต่เขาไม่ได้อธิบายว่าทำไมซูชิถึงได้ทนทานขนาดนั้นมันต้องมีความลับอย่างอื่นซ่อนอยู่แน่ ตอนพวกเราฟังที่วิงพูดหน้าของซูชินะ บอกอยู่ชัดๆว่ารู้ดี
นั่นนะสินะ แต่ว่าแล้วทำไมเขาต้องโกหกด้วยอ่ะ
มันต้องเป็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆแน่เลยไอ้ที่เรียกว่าเน้นน่ะ ในระหว่างที่อยู่ในลานประลองกลางหาวเนี่ยฉันจะต้องจัดการกับมันให้ได้ ไอ้เน้นที่ว่าเนี่ย
เป็นอะไรไปล่ะซูชิวันนี้เทนของนายดูปั่นป่วนนะ
อาจารย์ครับทำไมต้องโกหกพวกเขาด้วยล่ะครับ
โกหกเหรอเขาจะหมายถึงเรื่องที่ฉันอธิบายไปละสิใช่ไหมะ
ใช่ครับ สี่มหาวิถีเทนเซสึเรนฮัสึ มันคนละความหมายกันเลยนี่ครับ เพราะเขาไม่ใช่คนในสำนักถึงได้โกหกเขาเหรอครับ
ฉันไม่ได้โกหกนะ เนนคือความร้อนแรงที่ช่วยขัดเกลาจิตใจไม่ใช่เหรอเพื่อให้ใช้เนนการเพ่งจิตได้ยังไงล่ะ คนที่ไม่ได้เป็นเด็กในสำนักเราสอนเรื่องเนนให้เขาไม่ได้นั่นมันก็จริงฉันถึงได้อธิบายเนนที่หมายถึงความร้อนแรงแทนไง หากว่าเอาเนนไปใช้ในทางที่ผิดก็จะเกิดเรื่องที่น่ากลัวขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนกระดาษให้เป็นมีดแล้วไปใช้ทำร้ายคนในทางกลับกันจะเอาแผ่นโลหะมาห่อหุ้มร่างกายเพื่อป้องกันตัวเองก็ทำได้ขอให้มีความพยายามมากพอไม่ว่าใครก็ฝึกเน้นได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น จะสอนให้ใครจะต้องเลือกให้ดีก่อนยังไงล่ะ
อืม อาจารย์ครับ หนังสือเล่มนั้นผมยังไม่ได้อ่านเลยอะ
เยอะ
น้ำส้มนั่นก็ของผมอะ
ไอ้ขอโทษ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะนักสู้คิรัวและนักสู้กรใช้เวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์ผ่านด่านการประลองในชั้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบโดยไม่มีบาดแผลเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ให้ตายสิน่าเจ็บใจจังเลย คราวที่แล้วกว่าจะขึ้นมาถึงชั้นที่สองร้อยต้องใช้เวลาสองปี
บอกแล้วไงก็ตอนนั้นน่ะนายเพิ่งจะหกขวบเองไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละนะ
อ๋อมาละ เชิญข้างบนเลยนะคะอ้าย
หวัดดีฮะ
สวัสดีครับ
คิรัวกับกรขึ้นมาถึงชั้นที่สองร้อยแล้วเหรอ
ครับ สองคนนั้นน่ะฝีมือสุดยอดจริงๆเลยนะครับ อาจารย์ครับ
อืม งั้นก็ช่วยไม่ได้
ชั้นสองร้อยเนี่ยจะเจอคนแบบไหนบ้างนะ
ไม่รู้สิถึงฉันจะเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งก็เหอะแต่กลับก่อนเดินไม่ลงทะเบียนแข่งขันก็เลยไม่รู้นะ
พี่สาวครับชั้นสองร้อยเนี่ยไม่ทราบค่ะพี่ครับไม่ทราบค่ะ
โถ่เอ้ยไม่รู้งั้นเหรอไม่มีประโยชน์ซะเลย
คิรัว
ที่นี่ไม่รักษาคุณภาพเลยหรือไงทำไมรับพนักงานไร้การศึกษาเข้ามาทำงานด้วยอะ
พอเถอะนะคิรัว
อย่างน้อยๆก็น่าจะหาพนักงานที่หน้าตาดีกว่านี้หน่อยอะ
ไม่เอาหน้าคิรัวไอเด็กบ้าเอ้ย
ลานประลองกลางหาวิภัยรอบตัวจริงๆอะ
เออใช่
ฮะนายรู้สึกไหมก่อน
อืม ความรู้สึกเนี้ย
อุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงชั้นที่สองร้อยแต่คนที่ใช้เนนมันมารอเราอยู่แล้ว
เอาไงดีล่ะ
อย่างนั้นก็ต้องไป ก็เขาไม่ยอมสอนเนนที่แท้จริงให้เรางั้นก็ต้องค้นหามันด้วยตัวเองแล้วไปกันเถอะ ยังไงก็ต้องไปละ
ไม่ไหวแล้วก้าวต่อไปไม่ได้แล้วเราไม่อยากเข้าไปมากกว่านี้
เฮ้ยนั่นใครอะไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณคิรัวกับคุณกรณ์ใช่ไหมคะ ขอเชิญไปลงทะเบียนทางด้านนู้นเลยนะคะ ในวันนี้เราจะเริ่มการประลองบนชั้นสองร้อยกันเลยค่ะ ถ้าหากเลยเที่ยงคืนวันนี้ไปแล้วเราจะปิดรับลงทะเบียนนะคะ โปรดระวังด้วยค่ะ อีกอย่างบนชั้นนี้อนุญาตให้ใช้อาวุธต่อสู้ได้ถ้าหากนำมา ก็ใช้ได้ค่ะจิตสังหาร ของผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
และในชั้นนี้เราจะไม่มีการจ่ายเงินรางวัลนะคะ เป็นการต่อสู้เพื่อชื่อเสียงเท่านั้น ถ้าหากเห็นชอบด้วยก็เชิญลงทะเบียนค่ะอ๋อ ฮิโซกะ
ทำไมน้ำมาอยู่นี่อะ
<laughs> เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจง่ายจริงๆทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่น่ะเหรอ คำตอบก็คือนี่ไงฉันมาตามคำทำนายในไพ่
อ๋อ
เพราะพวกนายกับฉันเรามีชะตาต้องการมาตั้งแต่เกิดยังไงเล่า และแน่นอน นี่ไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่เป็นสิ่งที่ฉันตั้งใจให้เกิด พวกนายใช้เครือข่ายสมองกลจองตั๋วเครื่องบินใช่ไหมล่ะนั่นน่ะไม่ว่าใครถ้ารู้เทคนิคก็สามารถเจาะเข้าไปดูได้และหลังจากนั้นฉันก็ใช้เครื่องบินส่วนตัวบินมาดักรอพวกนาย ฉันก็พอจะเดาได้ว่าพวกนายจะมาที่นี่กันยังไง
ตามเรามาอย่างนั้นเหรอ
ฉันล้อเล่นนะ ยังไงฉันก็ต้องมาที่นี่ ขึ้นมาถึงชั้นสองร้อยอะนะ มันไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรหรอก แต่ว่าฉันอยากจะขอเตือนพวกนายในฐานะรุ่นพี่นะ จะย่างเท้าเข้ามาบนชั้นนี้นะ มันยังเร็วเกิน มันจะเร็วเกินไปขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพวกนาย กลับไปฝึกมาใหม่ซะเพราะถึงยังไงตอนนี้มันก็ยังเร็วเกินไป
หุบปากนะจะอุตส่าห์ดันด้นมาถึงชั้นนี้แล้ว
ฉันไม่ผ่านหรอก
อย่าดันทุลังเลยนะ
อ๋อ
พวกนายยังป้องกันเนนของเขาไม่ได้หรอกนะ เหมือนอยู่ในขั้วโลกหนาวสุดขั้วแต่ก็ไม่รู้ตัวทำไมมันถึงได้ทรมานนัก คืนนี้ร่างกายและจิตใจรับแรงกดดันนี้ต่อไปต้องถึงตายแน่เลย
นี่คือเน้นงั้นเหรอ แค่มันบอกไม่ให้ผ่านก็ผ่านไม่ได้งั้นเหรอ
ฉันจะสอนเนนของจริงให้พวกนาย แต่ว่าพวกนายต้องรีบออกจากที่นี่ซะก่อนนะ
แล้วถ้าหากวันนี้พวกเราไม่ได้ลงทะเบียนน่ะแล้วพวกเราจะเป็นยังไงล่ะฮะ คุณกรณ์ก็จะต้องลงไปเริ่มประลองใหม่ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าอะไรฮะ คุณคิรัวเคยปฏิเสธการลงทะเบียนมาแล้วครั้งหนึ่ง หากครั้งนี้ไม่มาลงทะเบียนอีก จะถือว่าไม่มีความประสงค์จะลงทะเบียนและจะไม่อาจเข้าร่วมการประลองได้อีก อะไรกันน่ะ
แล้วเราจะกลับมาที่นี่ได้ทันก่อนเที่ยงคืนวันนี้หรือเปล่าล่ะฮะ ว่าไง
ก็ขึ้นอยู่กับพวกนาย นี่ไงล่ะเน้น
ชะ ไฟเผาผลาญจิตใจบ้าบอเลยโกหกเด็กซื่อๆได้หน้าตาเฉยเป็นอาจารย์ประสาอะไรอ่ะ
คิโรคุง รู้สึกว่านายจะสนใจเน้นเป็นพิเศษเลยนะมีเหตุผลอะไรอย่างนั้นเหรอ
เพราะมันจะโยงไปถึงเคล็ดลับความแข็งแกร่งของพี่ฉัน
พี่นายก็ใช้เน้นอย่างนั้นเหรอ
เออไม่ผิดแน่ละ
ถ้างั้น ฉันจะอธิบายให้ฟังเพื่อให้พวกนายเข้าใจเน้นอย่างแจ่มแจ้งเลยนะ เน้นก็คือการควบคุมพลังชีวิตที่เรียกว่าออร่าที่เอ่อล้นออกมาจากร่างกายคนเราสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง จะปล่อยพลังงานชีวิตออกมาทั้งนั้น ถึงไม่มากก็น้อยอะนะ แต่ว่าโดยทั่วไปมันรั่วไหลออกสู่ภายนอก เทคนิคการหยุดพลังนี้ไว้ในร่างกายเราเรียกมันว่าเทน และเทคนิคนี้จะทำให้ร่างกายแข็งแกร่งทนทานและรักษาความอ่อนเยาว์ได้มากกว่าคนอื่นๆเซสึก็มีความหมายตรงตัวนั่นคือทำให้สูญสิ้นเป็นการดับร่องรอยจิตใจมีประโยชน์อย่างยิ่งในการฟื้นตัวหลังจากเหน็ดเหนื่อยส่วนเรนก็คือเทคนิคการปล่อยออร่าให้มากกว่าปกติ รู้สึกหรือเปล่าล่ะ
เออเริ่มรู้สึกถูกกดดันแล้วล่ะ
แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ชวนขนลุก
เพราะฉันไม่ได้มีจิตใจมุ่งร้าย น่าทึ่งจริงๆจะสองคนนั่นมันจับสัมผัสความรู้สึกได้เฉียบคมจริงๆออร่าคือพลังที่เปล่งจากในร่างกายของมนุษย์ดังนั้นการใช้กับมนุษย์ด้วยกันจึงได้ผลมากที่สุด ไม่ว่าในทางดีหรือในทางร้ายหากมีเน้นที่ชั่วร้ายจู่โจมคนที่ไม่ได้ป้องกันตัวแล้วก็แค่ใช้ออร่าก็ฆ่าคนได้แหละ การป้องกันตัวเองจากเน้นมีอยู่แค่วิธีเดียวเท่านั้น คือตัวเองต้องใช้เน้นด้วยเหมือนกัน
เรียกว่าตาต่อตาเน้นตอนเน้นอย่างนั้นน่ะสิ
เราจะต้องใช้เทนใช้ออร่าของตัวเองปกป้องออร่าของคนอื่นไม่เช่นนั้น
ฮะ
ร่างกายจะแหลกเป็นผุยผง
ผุยผงเหรอ
เข้าใจหรือยัง
ยังยังสงสัยอยู่สามข้อ
สามข้องั้นเหรอ
เน้นที่แท้จริงมันร้ายกาจแค่ไหนกัน และถ้าไม่มีเน้นก็จะไม่สามารถเอาชนะได้เลยเหรอและก็นายเป็นน้ำนิ่งไหลลึกจริงๆเลยอะ
ใช่
ยังหรอก มันยังเร็วเกินไป
ก่อนจะถึงเวลาปิดลงทะเบียนยังเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงเราต้องฝึกหนักเป็นอย่างมากเพื่อจะฝึกเน้นให้ได้ติดตามชม Hunter Hunter ในตอนหน้านะครับมาเป็นกำลังใจกับการฝึกหนักของพวกเราด้วยนะฮะ
いいじゃんちょっと落ち込んでる僕らがいいじゃんちょっと傷ついてる僕らが季節が二人をどんなに変えてしまっても離れ離れにならなけりゃ Alright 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 間違い探しに夢中になってチワワ行くとこまで行って背中向け合ってるのに本当はギュッとしたい。短すぎるねオレンジ色した夕焼けみたいな優しさを知っているから午後夕焼け月明かりあっという間に笑って笑こう Like I feel 笑って笑こう Like I feel.